แต่กระดูก
ว้าว วันนี้ผมมาเจอซัมซุงGalaxy ครับ รุ่นแรกๆเนาะ เป็นเรียกว่าเป็นซัมซุงGalaxy รุ่นโบราณโบราณกันแล้วกัน เครื่องเล็กมากเลยนะครับ ดูสิดูฝ่ามือผมนะครับเนี่ย สมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆของซัมซุงนะ ดู เนี่ยดูฝ่ามือครับเนี่ย เล็กมากเลยอะ เรียกว่าถ้าเอาฝ่ามือปิดนี่มันปิดหมดเลยเนี่ย ดูนะเท่าเล็กมากเลยครับ มีปุ่ม home ตรงนี้ด้วยครับ ปุ่ม home เนี่ย แบบคลาสสิกมากเลยนะ นี่คือด้านหลังลำโพงจะอยู่ด้านหลังนะมีกล้องหนึ่งตัว กล้องหน้าไม่มี ไม่มีกล้องหน้านะครับ มีแต่เซ็นเซอร์นะ อยู่ตัวเซ็นเซอร์ ไม่มีกล้องหน้า เป็นซัมซุงกาแล็คซี่รุ่นแรกๆเลย เครื่องนี้เดียวครับ เบามากครับ เบา มีแจ็ค 3.5 ด้วยนะ ที่ชาร์จแบตเป็นแบบไมโคร USB ด้านบน อันนี้แจ็คนี่มัน รูมันเล็กมากเลยอะ3.5หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่มั้งเนี่ย รูนิดเดียวเองอะ ขนาดเล็กมาก เบามากน้ำหนักเบามาก เหมือนจะดูเหมือนจะแกะฝาหลังได้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวลองแกะฝาหลังดูนะ ลองแกะฝาหลังดูนะ
โอ้ตัวประกอบ
จะแกะได้ไหม ฝาหลังเนี่ย ว้าว แกะฝาหลังได้ด้วย แบตไม่มีมั้งมันเบาจังเลย แบตถ้าจะไม่มีแล้ว เนี่ยฝาหลังได้ด้วยเนี่ย แบตไม่มีจริงๆด้วยครับ ถึงว่ามันทำไมเบาจัง <laughs> นี่ครับเนี่ยที่ใส่ซิมข้างในเนี่ย แกะเอาใส่ซิมด้านในนะ ไม่มีแบตเตอรี่ครับ มันถึงเบามากเลย ก็ถึงว่าทำไมเบาจัง ซัมซุงGalaxy รุ่นแรกๆครับ รุ่นแรกเลย รุ่นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ